ต้องบอกเลยว่ามิตรภาพของคู่เพื่อนซี้คู่นี้นะคะ ยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้ได้พูดถึงกันอีกครั้งค่ะสำหรับหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และสาวเบสคำสิงห์หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ เคยเป็นหนึ่งในคู่จิ้นที่ทำให้แฟนๆจับตาและให้ความสนใจอย่างมาก ย้อนกลับไปช่วงหนึ่งนะคะ ความสนิทสนมของคู่เบสและบิ๊กทำให้แฟนๆหลายคนนะคะเผลอจิ้นหนักมากด้วยโมเมนต์ดูแลกันดีเป็นห่วงเป็นใยกันแบบเห็นได้ชัดค่ะ จนเกิดเป็นด้อมคู่จิ้นที่มีแฟนๆนะคะ แห่เข้ามาติดตามกันอย่างคึกคัก นั่นก็คือด้อมบีบีนั่นเอง แต่ต่อมานะคะหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ ก็ได้ออกมาไลฟ์สดประกาศยุติสถานะคู่จิ้นกับเบสคำสิงห์อย่างชัดเจน พร้อมอธิบายเหตุผลตรงไปตรงมานะคะว่าเกิดปัญหาตามมาค่อนข้างเยอะค่ะ เนื่องจากมีแฟนคลับหลายกลุ่ม บางกลุ่มไม่ชอบให้จิ้น บางกลุ่มก็ไม่ชอบบิ๊ก และบางกลุ่มก็ไม่ชอบเบส จนเกิดการโต้เถียงทะเลาะและไปต่อว่าฝ่ายที่ตัวเองไม่ชอบค่ะคุณผู้ชม และในตอนนั้นนะคะ ทางด้านหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ ก็เผยว่าสถานการณ์เหล่านี้ทำให้รู้สึกไม่สบายใจ และรู้สึกเห็นใจทั้งตัวเองแล้วก็เบสคำสิงห์จึงได้ตัดสินใจนะคะ ยุติสถานะคู่จิ้น เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดดราม่าที่อาจบานปลายไปมากกว่านี้ อย่างไรก็ตามนะคะ แม้ว่าจะประกาศยุติสถานะด้อมคู่จิ้นไปแล้ว แต่ความสัมพันธ์ในฐานะเพื่อนยังคงดำเนินต่อไป ก่อนหน้านี้นะคะ ไม่นานสาวเบสคำสิงห์ได้ไลฟ์ขายของร่วมกับแบรนด์แบรนด์หนึ่ง มีแฟนๆนะคะ สังเกตเห็นว่าหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ ได้เข้ามาส่งของขวัญและสติกเกอร์ให้แบบรัวๆ จัดหนักจัดเต็ม จนเรียกเสียงฮือฮาจากแฟนคลับไปไม่น้อยนะคะ เพราะเป็นโมเมนต์ที่ไม่ได้เห็นจากคู่นี้มาพักใหญ่แล้ว และล่าสุดของล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะสาวเบสคำสิงห์ก็ได้ไลฟ์ขายของตามปกติอีกครั้ง และทางด้านหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ก็ยังคงเข้ามาส่งของขวัญและสติกเกอร์ให้เหมือนเดิมค่ะ งานนี้นะคะทำเอาแฟนๆที่เห็นโมเมนต์ดังกล่าวต่างพากันตั้งคำถามว่า หรือว่าด้อมบีบีจะมีโอกาสคัมแบ็กหรือไม่ ซึ่งแฟนๆนะคะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าเอ็นดูบอสบิ๊กอะไหนบอกว่าจะไม่เข้าไลฟ์เพื่อนแล้วไง แล้วแอบมาตอนน้องๆไปกันหมดแล้วคิดถึงแน่ๆ ฉันอิจฉาผู้หญิงคนนี้ว่ะ ตามมาด้วยคอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่าบอสไม่เคยลืมเพื่อนยัง support เพื่อนเสมอดีต่อใจนะครับ เพื่อนแวะมาเปย์ต่อด้วยคอมเมนต์นี้ค่ะบอกว่าอยากให้บิ๊กแสดงละครกับเบสจัง แล้วก็คอมเมนต์นี้นะคะบอกว่าขอขอบคุณแทนน้องด้วยนะคะที่บอสบิ๊กแวะมาเปย์น้องและยังไม่ลืมเพื่อนคนนี้ขอบคุณมาก ต่อด้วยคอมเมนต์นี้นะคะบอกว่าน่ารักเสมอต้นเสมอปลายหนึ่งกำลังใจนะ ต่อด้วยคอมเมนต์นี้ค่ะบอกว่าบอสบิ๊กน่ารักตลอดค่ะ ตามมาด้วยเมนต์นี้นะคะบอกว่าเด็กผู้ชายดื้อๆคนหนึ่งที่มีความจริงใจเสมอต้นเสมอปลายให้เพื่อนเขา และคอมเมนต์นี้นะคะบอกว่าคิดถึงคู่เพื่อนกลับมา support กันไวๆนะฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ คอมเมนต์นี้นะคะได้บอกว่ารักษามิตรภาพดีๆไว้นะคะ คู่เพื่อนรักที่น่ารักที่สุด ต่อด้วยคอมเมนต์นี้นะคะบอกว่าบิ๊กเสมอต้นเสมอปลายสุดๆ แล้วก็คอมเมนต์นี้นะคะบอกว่าใจฟูมากไม่ว่าตอนนี้จะเจออะไรกันอยู่กำลังใจนะ ต้องบอกเลยค่ะว่าหลายๆเสียงคอมเมนต์นะคะ ก็ชื่นชมในมิตรภาพและการ support กันของทั้งคู่ในฐานะเพื่อนสนิท แม้จะยังไม่ได้มีภาพเจอกันหน้ากล้องเหมือนในอดีตนะคะ แต่ก็ยังเห็นถึงความห่วงใยที่มีต่อกันเสมอ เรียกได้ว่าแม้ว่าสถานะคู่จิ้นจะจบลงไปแล้วนะคะ แต่ว่าความเป็นเพื่อนของหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วก็สาวเบสคำสิงห์ยังชัดเจน และคงมีโมเมนต์ดีๆให้แฟนๆได้เห็นกันเป็นระยะๆค่ะ